คือทุกคนอ่ะปกติอ่ะจะเห็นผมอัดคลิปอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเป็นมุมปกติคือตรงนู้นแต่ทำไมผมถึงมาอัดมุมนี้เป็นเพราะว่าผมเพิ่งเห็นวิดีโอตัวเองนะที่ส่งมาให้คนตัดตัดอ่ะคือแสงมันโอเวอร์มากอ่ะเมื่อผมอยู่มุมนู้นอ่ะคือแบบตัวมันจะสว่างแบบโอ้โหแบบสว่างแบบเกินไปอ่ะเออผมเลยเปลี่ยนมุมมาเป็นมุมนี้นะเพราะว่าแสงมันตกกระทบแบบพอดีนะครับผมทำให้แบบว่ามันไม่ฟุ้งจนเกินไปนะฮะอย่างมุมนู้นอ่ะมันติดกับหน้าต่างนะผมทำให้แบบว่าเมื่อผมอัดคลิปเนี่ยแสงจากธรรมชาติเนี่ยมันก็ช่วยด้วยแล้วก็แสงจากไฟผมเปิดในห้องเนี่ยมันก็ช่วยด้วยนะครับผมทำให้แบบว่ามันเกิดความสว่างเกินไปนะก็ไปชมเนื้อหาในคลิปกันดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเคนะครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูซ่าห้าเจ็ดกันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงกันนะครับผมว่าระหว่างการรันตัวของ Android นะครับผมบน Android เนี่ยแล้วก็กับการ Install Android ไปในเครื่องเปล่าๆเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันที่การติดตั้ง Android กันก่อนนะครับผมซึ่งการติดตั้ง Android เนี่ยจะต่างจากการรัน Android โดยสิ้นเชิงเลยนะฮะซึ่งการติดตั้ง Android เนี่ยก็คือเรามีมือถืออยู่เครื่องหนึ่งใช่ไหมแล้วตัวมือถือนี้เนี่ยมากับ Android สมมุตินะเวอร์ชันสิบเออเครื่องนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบนะครับผมแล้วทีนี้ผมต้องการจะติดตั้ง Android สิบสอง ไปในเครื่องนี้ผมก็ต้องลบตัวที่เป็น Android สิบ ออกก่อนใช่ปะจึงจะสามารถติดตั้ง Android สิบสอง เข้าไปได้ประมาณนี้นะครับผมก็คือจะติดตั้ง Android สิบสอง เนี่ยทับ Android สิบ ไปเลยนะครับผมก็คือ Android สิบ จะหายไปด้วยซึ่งมันแตกต่างจากการรันนะครับผมการรันเนี่ยจะทำการเอา Android สิบ เนี่ยสมมุติเครื่องนี้มาพร้อมกับ Android สิบ ใช่ปะเราก็นำ Android สิบสอง เนี่ยมารันบน Android สิบ เลยนะครับผมก็คือไม่ต้องลบตัว Android สิบ เก่าออกก่อนนะฮะก็คือเปิดเครื่องได้ตามปกติเปิดเครื่องมาปุ๊บก็เป็น Android สิบ หน้าตา Android สิบ เหมือนเดิมแต่ต่างกันตรงที่ ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับผมทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันด้อยกว่าการที่เราเนี่ยติดตั้งตัว Android สิบสอง ลงไปในเครื่องโดยตรงนะครับผมซึ่งถามว่าเราเอา Android เวอร์ชันสิบสอง เนี่ยมารันบน Android สิบ มันได้ไหมต้องบอกว่าไม่ได้นะครับผมมันไม่เหมือน Windows นะครับผมที่ Windows เวอร์ชันเก่าๆอย่างเช่น Windows เจ็ด เนี่ยจะสามารถรันตัวของ Windows สิบ บน Windows เจ็ด ได้เอออันนี้มันต่างกันครับผมบน Android เนี่ยมันไม่เหมือนกับ พี ซี นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าการที่เราเนี่ยรันตัวของ Android ที่เวอร์ชันสูงกว่าบน Android ที่เวอร์ชันต่ำกว่าเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับผมผลที่ตามมาคือแอปที่เราใช้รันเนี่ยจะจอดำนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะก็แค่ออกจากแอปแล้วก็ลบแอปไปครับผมก็ไม่มีผลอะไรกับเครื่องนะครับผมแต่อันนี้บอกเฉยๆนะสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับผมแบบจะมีบางคนอ่ะที่ไปดาวน์โหลดตัว วี เอ็ม โอ เอส มาแล้วก็ทำการรันตัว Android เจ็ด เนี่ยทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยใช้ Android ห้า อยู่นะครับผมทำให้แบบว่าตัวแอปเนี่ยมีอาการจอดำซึ่งอาการจอดำเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากการที่แบบว่าเรา Android เวอร์ชันที่มันสูงกว่าเนี่ยไปรันบน Android ที่มันเวอร์ชันต่ำกว่านะครับผมสาเหตุเนี่ยมันเกิดได้หลายอย่างนะครับผมอย่างเช่น ROM ตัวมือถือเราเนี่ยไม่รองรับอย่างเช่นตัวมือถือ vivo บางรุ่นนะครับผม ซึ่งเป็น Android สิบ จริง แล้วก็รันตัว วี เอ็ม โอ เอส นะครับผมบน Android สิบ เนี่ย แล้วก็ไปรันพวก Android เจ็ด เนี่ย เออ คือแบบเอา Android เจ็ด มารันบน Android สิบ แต่มันไม่ได้จอมันดำ นั่นก็แปลว่า ROM มันไม่รองรับหรือพูดง่ายๆอาจจะไม่ใช่ ROM ก็ได้นะครับผม อาจจะเป็นตัวแอป วี เอ็ม โอ เอส เองที่ไม่ support กับตัว ROM นะครับผม ผมเลยตีไปว่า ROM ไม่รองรับนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมือถือทั่วไปอ่ะอย่างเช่นพวก Samsung แล้วก็ Xiaomi Oppo มันก็สามารถรันตัวของ วี เอ็ม โอ เอส ได้ตามปกติ ผมเลยคิดว่ามือถือไม่รองรับมากกว่านะ แต่อันที่จริงแล้วอ่ะตัวแอปเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับมือถือเองก็ได้นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ คือคลิปนี้ผมก็มาบอกเฉยๆนะว่าแบบการที่เราเอาตัวระบบปฏิบัติการ Android ที่สูงกว่าเนี่ยมารันบน Android ที่ต่ำกว่ากับการที่ติดตั้งไปเลยนะครับผม มันต่างกันอย่างไร แล้วก็มันมีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรนะฮะ ในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็มาพูดถึงเรื่องของ Android ประมาณนี้นะครับผม หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน